สวัสดีปีใหม่ค่ะ บุบผาพารวยค่ะ จะมาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ถักเสร็จแล้วเนาะ ถักไว้นานแล้วค่ะ เป็นเสื้อลายเอ่อลายดอกผสมสีเนาะ ลายดอกผสมสี ทีนี้เป็นเสื้อประมาณสี่ส่วนค่ะ สี่ส่วน เห็นสวยดีค่ะ ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชม อ่า ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นคอสี่เหลี่ยมเล็กๆก็แต่งระบายตรงแขนแล้วก็ตรงชายนิดนิดนึงนะ นิดนึง เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกันค่ะ เสื้อตัวนี้จะเป็นคอเป็นคอสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ก็คือบุผาขึ้นขึ้นตรงไหล่นะคะหนึ่งดอกนะหนึ่งดอกหนึ่งดอก รอบตัวรอบตัวเนี่ยบุผาใช้ใช้ความกว้างหกดอกนะคะ ความยาวใช้ห้าดอกค่ะ ความยาวห้าดอก ส่วนแขนเนี่ยค่ะ จากไหล่นะ จากหัวไหล่มาเนี่ยสี่ดอกสี่ดอก รอบแขนเนี่ยบุผาใช้ทั้งหมดห้าดอกค่ะ รอบรอบแขนนะ วงแขนใช้ห้าดอก แล้วก็แต่งระบาย แต่งระบายเนี่ยค่ะ แต่งก็คือถักเป็นอย่างนี้ขึ้นมา ก็เป็นระบายก็สวย ก็สวยอยู่นะคะ มันตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะ ตัวดอกบุผาใช้ไหมพรมเส้นเล็กนะคะ ไหมพรมเส้นเล็ก ส่วนตัวตาข่ายนะคะ จะใช้เป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบของวีนัสค่ะ ของวีนัสเนาะ เนี่ยค่ะ จะมาให้ท่านผู้ชมดู ก็คือถักง่ายๆ เสื้อตัวนี้ถักแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ เอาไว้ใส่ ตรง ตรง ตรงชายนะคะ ตรงชายเนาะ ตรงชายนะคะ ก็ทำ ทำหลักมาเนี่ยค่ะ อันนี้โซ่สามเนาะ โซ่สามมาสองรอบ อันนี้แล้วก็สองหลัก อีกสองรอบ สามหลัก อีกสองรอบ แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ ก็ทำเป็นพัดเนาะ เป็นพัด อันนี้พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ออกมาก็บุผาว่าสวยนะ ชายสวย คือเรา เราถักดอกไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมาก ดอกก็บุผาใช้หลากสีค่ะ ใช้หลากสี จะให้ดูไหมเนี่ยค่ะ จะเป็นไหมพรมเส้นเล็กนะ ไหมพรมเส้นเล็กประมาณนี้นะคะ ตัวที่ทำดอกผสมสี เดี๋ยวอันนี้บุผาจะมาแนะนำถักตัวดอกมันให้ค่ะ มันให้เนาะ เดี๋ยวมาดูถักง่ายๆที่เป็นตัวดอกมันนะคะ เข็มบุผาใช้เข็มเบอร์สามนะคะ เป็นเบอร์สามเนาะ เป็นเบอร์สาม อันนี้กำลังจะถักอีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะ เพราะว่า อ่ะ เป็นเบอร์สามเนาะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้พันหัวเข็ม ก็คือ ถักโซ่นะคะถักโซ่ทั้งหมด ห้าโซ่นะ ทั้งหมดห้าโซ่ค่ะ แล้วก็ทำเป็นห่วงวงกลมทำเป็นห่วงวงกลมค่ะแล้วก็เป็นหลัก เป็นหลักนะคะ สามสี่ห้า ใช้ใช้ใช้ห้าโซ่ค่ะขึ้นเป็นหลักแรกนะห้าโซ่แล้วก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง อันนี้ไม่ต้องการให้มันยาวนะคะก็พันหัวเข็มแล้วก็ดึงเลยเพราะมันเป็นไหมเป็นไหมพรมค่ะแล้วก็ดึง แล้วก็เว้น เว้นสองโซ่ค่ะเว้นสองโซ่ ถักเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะถักเป็นหลักไป ทั้งหมดเนี่ยแปดหลักนะคะเป็นแปดหลักเนาะ สองโซ่นะคะ ทั้งหมดแปดหลัก คือท่านผู้ชมเอาไหมเอาเศษไหมอะค่ะที่เราที่เราถักถักเนาะ ที่เราถักถักแล้วมันมีเศษเหลือไม่ว่าจะเป็นไหมเอ่อไหมซัมเมอร์ หรือ ไหมพรมอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นเศษเรามาทำตัวดอกมันนะคะ จะมีปัญหาโทรศัพท์ตลอด โฟกัสไปได้เนาะ นี่นะคะ แปดหลักนะคะนี่ได้แปดหลักแล้วนะแปดหลักแล้วนี่นะคะ แล้วก็ชนกันค่ะ ทั้งหมดแปดหลักนะคะทั้งหมดแปดหลักนะ แล้วก็ตัดใหม่ ตรงที่ตรงที่ ข้างในมันเนี่ยค่ะเราจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะตรงตรงข้างในมันเนี่ยนะจะเอาสีอะไรก็ได้ แต่ว่าจะค้าสีหรือจะเป็นสีขาวก็ได้ค่ะพอดีว่าสีขาวของบุภาหมด ทีนี้บุภาก็เอามาแบบตัดกันหลากสีไม่มีไม่มี สูตรตายตัวนะคะไม่มีสูตรตายตัวอันนี้ไม่มีแพทเทิร์นเนาะ ไม่มีแบบนะคะอันนี้บุภาทำขึ้นมาเองเสื้อตัวนี้แต่ว่าพอเห็นใส่แล้วสวยค่ะ ใส่ออกมาสวย ทีนี้เราก็มา บุภาเอาสีเขียวนะสีเขียว ท่านผู้ชมจะปวดหัวไหมเนี่ย <laughs> มันวูบๆไหวๆ ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานอยู่พอสมควรค่ะ ด้วยที่เนาะภารกิจด้วย แล้วก็ ไม่ค่อยขยันเอาอย่างนี้ดีกว่า นี่นะคะ แล้วก็เราก็มัดแล้วก็ขึ้นสี ขึ้นสีนะคะ ขึ้นโซ่เป็นสามโซ่ค่ะ สามโซ่ สามโซ่นะคะ เป็นกลีบดอกนะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แต่อันนี้เราจะดึงสองจังหวะนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสี่หลัก ทั้งหมดสี่หลักนะคะ อันนี้ อ๋อ ห้าหลัก ห้าหลัก ตรงกลางนี่สามหลักนะคะ ตรงกลางนี่สามหลักเนาะ แล้วก็สามโซ่ค่ะ สามโซ่ สามโซ่ ถักลงมาเกี่ยวตรงนี้นะคะ นะคะ เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็มาขึ้น ข้ามมาเกี่ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นกลีบที่สอง นี่นะคะ สามโซ่ค่ะ สามโซ่ แล้วก็ สามหลัก สามโซ่ แล้วก็สามหลัก อันนี้ไหมพรมเส้นเล็กนี่มันจะเรียบถามว่าคันไหม มันผสม ไหมซัมเมอร์ก็ ก็ไม่คันค่ะ ไม่คัน ก็ใส่ได้ เพราะมัน มันไม่ มันไม่ร้อนเนาะ มันไม่ร้อนนี่นะคะ เกี่ยวอย่างนี้นะ นะคะ ทำวนรอบ ทีนี้บุปผาถักที่เป็นดอกๆนะคะ หลายสีดำก็มีสี และทีนี้ชอบค่ะ ก็ว่าจะทำอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าจะเอาสีที่เป็นตาข่ายอะค่ะ จะเอาสีเขียว พอดีเสื้อสีเขียวยังไม่มี อันนี้เศษไหมเราค่อยเก็บนะคะ เศษไหมเราค่อยเก็บ นี่นะ ถ้าจะเก็บเราก็เอามาด้านหลังนะคะ พอดีเป็นรอยต่อค่ะ รอยต่อไหม นะคะ ซอดมาข้างหลัง แล้วก็ม้วน เพื่อไม่ให้เห็นร่องรอย นะคะ เดี๋ยวพอรีดมันก็จะทับเองค่ะ อันนี้ข้ามมา ข้ามมาแล้วมาเกี่ยวอย่างนี้นะคะ เกี่ยวก่อน สาม เสื้อตัวนี้เหมาะกับใส่บ้านเรานะ หน้าร้อน ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้ แล้วก็ถักได้ไวเนาะ เพราะว่าเราใช้ไหมพรมตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีไหมพรมก็ ใช้เป็นไหมซัมเมอร์ก็ได้นะคะ บุภามีทั้งที่เป็นไหมซัมเมอร์นะ ถักเป็นดอกๆแบบเนี้ย แล้วมี มีไส้อย่างเงี้ย พอดีไหมพรมมันเหลืออยู่เยอะค่ะ เอามาถักเล่น พอถักเล่นนะ อุ้ยสวย <laughs> ก็เลยถักมาอยู่ ได้สามตัวแล้วค่ะ ที่เป็นสไตล์แบบดอกแบบนี้นะ จากเศษไหม นี่นะคะ เราก็ถักวนรอบไปค่ะ ถ้าเราทำกลีบดอกแบบนี้นะคะ มันจะชัดนะ แล้วไหมพรมรีดแล้วมันเรียบกริบเลยค่ะ ตัวนี้เรารีดครั้งเดียวนะคะ รีดตอนที่เราถักเสร็จ ถักเสร็จรีด รีดเสร็จแล้วก็ไปซักลงน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ หลังจากนั้นเราจะไม่รีดอีกเลยนะคะ ตลอดการใช้งานของเสื้อ แต่ว่าเวลาตากจะใช้ผึ่งไม้แขวนให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ให้มันยับอ่ะประหยัดแรงเราไม่ต้องรีด ไม่ต้องรีดเสื้อ และอันนี้ใช้ได้นานนะคะ เพราะไหมมันทนทานเนาะ นะคะ แปดกลีบ เท่ากับไอ้ตรงหลักมันนะคะ ถ้ารวมก็ประมาณห้ากลีบนะ ห้ากลีบนะ เพราะตรงกลางมันสามหลัก ตรงนี้ก็สามโซ่ อันนี้รอบสุดท้าย ก็เกี่ยวข้ามมาฝั่งนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็ตัดไหม ตัดไหมเราก็จะไปซ่อนไว้ด้านหลัง นี่นะคะ ไปซ่อนไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้กลีบดอกเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อด้วย เราจะทำขอบมันใช่ไหมคะ ทำขอบมันที่เป็น ที่เป็นโซ่นะ ที่เป็นโซ่แบบนี้นะ บุภาใช้เข็มเบอร์ ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ เบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดนะ ไหม ไหมบุภาใช้ของวีนัส ทีนี้ผาจะขึ้น เอ่อ สีเขียวนี้ เพราะว่าผายังไม่มีเสื้อสีเขียวนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบของวีนัส ก็ไม่แข็งนะคะ ถักก็นิ่มดี แล้วราคาก็ไม่แพงมาก อันนี้เบอร์สีเขียวเบอร์นี้นะคะ ตกม้วนหนึ่ง ที่ตั้งหัวเสงหกสิบห้าบาทค่ะ ตั้งหัวเสงเขามีสอนถักโครเชต์ด้วยนะ สอนงานฝีมือค่ะ มีสอน เห็นมี มีหลายท่านไปเรียนอยู่ อันนี้เราก็ มาต่อนะคะ ต่อ ทำ ทำโซ่ต่อ ถามว่าบุปผาทำไมไม่ใช้ไหมพรม กลัวมันคันค่ะ ก็เลยไม่ใช้ไหมพรมทั้งตัว ก็เลยมาใช้เป็นไหม ไหมซัมเมอร์แทนค่ะ อันนี้เราก็ใช้โซ่ห้านะคะ โซ่ห้าโซ่ค่ะ ห้าโซ่ ก็ผูกอย่างเงี้ยค่ะ ผูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้นะคะ เกี่ยวตรง ตรงข้าง นะคะ ข้ามมาตรงนี้ ห้าโซ่วนรอบเลยค่ะ มันถักได้ไวเพราะมันเป็นตาข่ายเนาะ อันนี้จะขอไวนิดหนึ่ง เข็มเบอร์สุด ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ เวลาดึงมันจะแน่น เวลาควักอะค่ะ เวลารีดมันจะเรียบสวย อันนี้ใช้ห้าโซ่วนรอบเลยนะคะ พอมารอบที่จะชนค่ะ ขึ้นไปสองโซ่นะคะ ขึ้นไปสองโซ่ พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็ม นี่นะคะ เป็นหลัก นะคะ เป็นรอยที่ ที่เราจะต่อ แล้วก็ ไปห้าโซ่วนรอบอีกค่ะ อันนี้ท่านผู้ชมจะเอากี่รอบก็ได้นะคะ แต่บุปผาเอาสามรอบนะคะ ตรงทำโซ่นะคะ เอาสามรอบ ท่านผู้ชมก็ถักเป็นดอกๆไว้ก็ได้ค่ะ เป็นดอกๆนะ เราก็ผสมสีไปแล้วเราค่อย มามาต่อตัวมันจะเร็วค่ะ แป๊บเดียว ทำเป็นคอปาดก็สวยนะคะ เพราะมันจะเห็นดอกชัด ห้าโซ่วนรอบนะคะ ตรงนี้จะเร็วนิดนึง เพราะมันแค่ถักโซ่เนาะ อันนี้ตรงที่จะชนรอบนะคะ สองโซ่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็มาปักตรงนี้ อันนั้นมันเป็นรอยต่อโซ่นะคะ อ่า ทีนี้เราจะทำมุมค่ะ ตรงที่ทำมุมเนี่ย บุปผาจะใช้ ปกติเราใช้ห้าโซ่ใช่ไหมคะ บุปผาจะขึ้นแปดโซ่ค่ะ ใช้แปดโซ่นะคะ ที่จะทำมุม มันจะได้ไม่ ไม่ล้างกันค่ะ แล้วก็ห้าโซ่ นี่นะคะ ห้าโซ่ ไปสองห่วงค่ะ พอตรงนี้แปด แปดโซ่ แล้ว ถัดไปสองห่วง สองห่วงเนาะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ว่านับมุมผิด นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผิด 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 โทษทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปสี่ ไปสี่ โทษที สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า อันนี้อันนี้ชนรอบนะคะชนรอบ นะคะ มันจะได้มุมสี่มุม นี่นะคะ ตรงที่ต่อเนี่ยเราเราเราเอา ถ้าจะให้ให้บุผาเอาแปดนะคะไม่ต้องการให้มันห่างไม่ต้องการให้มันห่างเกินค่ะท่านผู้ชมจะเอาสิบก็ได้นะ เนี่ยค่ะเราก็นับมาสามห่วงสามห่วงนะ เนี่ยมุมที่เราจะต้องต่อ เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้เนี่ยค่ะเป็นลายถักที่ง่ายๆเวลาเรารีดมันก็จะเรียบนะคะก็จะเรียบนะ อันนี้ถักให้เป็นตัวอย่าง พอเรามาเก็บคอนะคะท่านผู้ชมจะเก็บหลายรอบก็ได้นะคะบุผาเก็บตัว X เนี่ยค่ะสามรอบตรงคอนะ ตรงคอเนี่ยค่ะสามรอบ ถักมา ส่วนตัวระบายแขนเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบกับตัวที่เราถักถักต่อออกไปใช่ไหมคะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกรอบค่ะหกรอบมันจะระบายบานออกมาเองอย่างเงี้ยค่ะมันจะมันจะบานออกมานะ แขนจะบานย้วยออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะสวยอืม นะคะ พอว่าโอเคนะ คือแบบใส่ใส่แล้วกับกระโปรงอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่เนี่ยค่ะ พอดูแล้วแบบ นี่นะคะคอมันก็ไม่ไม่ได้ลึกเกินนะคะคอไม่ได้ลึกเกินนะ บุผัดตัวเสื้อตัวนี้จะไม่ยาวมากนะคะจะไม่ยาวมาก เนี่ยค่ะ ถ้าจากไหลลงมาเนี่ยค่ะห้าดอก ห้าดอกนะรอบตัวเนี่ยก็คือความกว้างในหก แขนลงมาเนี่ยสี่ถ้าถ้าท่านผู้ชมจะเอาแขนยาวก็เพิ่มมาเป็นห้าดอกก็ได้ค่ะ ความยาวแขนเนาะ แต่ทีนี้บุผาเอาก็คือว่า ไม่ได้เอาแขนยาวมากเนี่ยค่ะสี่ดอกนะไหลลงมาเนี่ยมันจะเป็นแขนสี่ส่วนพอดีมันก็สบาย เวลาเราทำงานอะไรเงี้ยค่ะส่วนชายก็ไม่ได้ยาวมากเนี่ยค่ะจากตรงนี้มาสี่ดอกแต่ว่าชนไหล่เนี่ยห้าดอกด้านหลังเนี่ยห้าดอกค่ะ แต่ความความกว้างของตัวเนี่ย บุภาใช้หกดอกนะหกดอกบุภาใส่เสื้อผ้า เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็ก็สวยนะอันนี้อันนี้สีชมพูมันก็ออกหวานนิดนึงเนาะออกหวานนิดนึงทีนี้บุภาอยากจะถักสีเขียวก็เป็นดอกๆแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองทำดูเนาะลองทำเล่นๆดูค่ะถักไว้ใส่อันนี้ใส่กับผ้าถุงจะสวยมากนะใส่กับผ้าไทยอ่ะ อ่าจะสวยมากลองทำกันดูนะคะอันนี้ไม่มีไม่มีแบบแผนหรอกแต่ว่า อยากพอดีเห็นเศษไหมมันอยู่เยอะก็เลยลองมาทำดูก็สวยดีค่ะฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะสวัสดีค่ะ